สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับฟอยนะคะ วันนี้ฟอยก็จะมารีวิว นี่ทั้งหมดนี่เลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จาก แบรนด์แทงกีโมรีนะคะ ซึ่งเป็นยาสระผมที่ช่วยลดอาการผมขาดหลุดร่วง แล้วก็ผมหงอก ผมขาว เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราตามหามานานมาก เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือนำเข้ามาจากเกาหลีด้วย มาดูกันดีกว่าว่าสองสูตรเนี้ยมันแตกต่างกันยังอย่างแรกเรามาเริ่มตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่า ก็คือเป็นสูตรตัวดังของของทางแทงกิโมรีของเรานะคะ ก็สีม่วงคือเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผมบาง ผมขาดหลุดร่วง แล้วก็พวกผมหงอกผมขาวอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะสามารถสร้างไรผมแบบปลูกผมใหม่แบบผมอ่อนๆขึ้นมาให้เราได้เวลาเราใช้อ่ะมันจะไม่ทำให้หัวหนังศีรษะของเรามัน ที่สำคัญมีส่วนผสมจากโสมเกาหลีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ ความนุ่มลื่นของมันความชี้ฟู มันเป็นอย่างเงี้ย จะให้ฟอยอธิบายไงดี คือออกมาเสร็จปุ๊บก็คือผมผมคือเรียบมาก ผมคือเรียบมาก แต่คือฟอยไม่แนะนำนะสำหรับใครที่แบบมีผมตรงผมเรียบอะไรอยู่แล้วอะเพราะว่าถ้าใช้ตัวสีม่วงเข้าไปอะมันจะทำให้ยิ่งแบบผมรีบแบนมากขึ้น ส่วนตัวนี้ เป็นสูตรใหม่ที่ทาง ทางแบรนด์แทงกีโมรีได้นำเข้ามาขายที่ไทยนะคะ ซึ่งสูตรตัวนี้ก็คือดังมากๆเหมือนกัน เป็นสูตรสีดำ ซึ่งเป็นสูตรพรีเมียมเนาะ เป็นสูตรดือลาซู ดือแลซู ดือแลซูนะทุกคนต้องต้องอ่านออกเสียงให้ดีๆ ผสมผสานสมุนไพรเข้มข้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสมุนไพรมากกว่า ยี่สิบ ชนิด อันนี้มี สิบแปด ชนิดเนาะ อันนี้มี ยี่สิบ ชนิด ส่วนอันนี้สรรพคุณของเขาก็คือช่วยลดการขาดหลุดร่วงเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ผมนั้นของเรามีวอลลุ่ม มีน้ำหนัก ความเห็นส่วนตัวนะคะ คือฟอยชอบสีดำมากกว่าสีม่วง เพราะว่าสีดำอันนี้คือแบบเห็นได้จริงจริงๆ มันสระผมปุ๊บอะไม่ต้องไม่ต้องหวีอะก็คือออกมาเป็นทรงเลย อันเนี้ย อันนี้ไม่ได้โม้นะ คือใช้จริงแล้วก็มีความรู้สึกเองจริงๆว่าสีดำสูตรเนี้ยคือเป็นสูตรพรีเมียมสมชื่อเขาจริงๆแหละ อืม อ่าแล้วอันนี้เดี๋ยวฟอยก็จะมี ให้ดูตัวเนื้อครีมของแต่ละตัวดีกว่าว่าเนื้อครีมของเขาเป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า
Oh, life and I ding dong. If I could take you up in boom, boom, oh, boom, boom. Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart.
อ่ามากันค่ะทุกคนอ่ะทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วเนาะว่าความแตกต่างระหว่างสองสูตรเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะถ้าใครสนใจที่อยากจะลองซื้อไปลองใช้พิสูจน์กันว่าเราอ่ะเหมาะกับสูตรไหนจริงๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Buydidi ดอท คอม หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท แทงกีโมรีไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะแล้วก็สามารถเคลมได้ถ้าถ้าสมมุติว่าใครใช้แล้วแพ้หรือว่าอะไรรับประกันสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเพื่อนจะดูที่หลังกล่องก็ได้ตอนนี้ทาง Facebook แดงกิโมรีไทยแลนด์เนี่ยเขาจะมีบอกวิธีการดูนะว่าอันไหนเป็นสินค้าของแท้หรือว่าของปลอมอ่า อ่ะทุกคนก็ไปติดตามกันได้นะคะหรือว่าไปดูในเพจ Buydidi Shopping ออนไลน์ก็ได้เลยเดี๋ยวครั้งหน้าพลอยจะมารีวิวอะไรติดตามชมตอนต่อไปได้เลยขอบคุณค่ะ